ค่ะพอดี
พร้อมนะคะ
โอเค
เริ่มเลยค่ะเอาเลยนะคะห้าสี่สามสองพี่บิ๊กค่ะพี่เชนค่ะวันนี้บวงสรวงเมกะโปรเจกต์สมชื่อเลยเป็นไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศ
ก็ ขอบคุณนะคะความอลังการในวันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งสถานที่ ขอบคุณทั้งช่องเจ็ดนะคะ ก็คือที่ช่วยถ่ายทอดนะคะ แล้วก็พร้อมกับออกอากาศนะคะ ขอบคุณสถานที่นะคะ ที่ทำให้ภาพออกมาอลังการสวยงามนะคะ คืออุทยานร้อยปีจุฬาและสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่ทำให้ภาพบรรยากาศเติมเต็มแล้วก็เต็มอิ่มสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ
ค่ะพี่เชนค่ะเป็นไงคะเรากดดันไหมคะในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตของทั้งสี่บ้านเนี้ยค่ะ
ก็ จะทำให้เต็มที่ครับกับโปรเจกต์นี้ครับผมไม่ได้มองว่าเป็น ไม่ได้กดดันครับแต่จะเอาเอาทุกความคาดหวังมาเป็นแรงผลักดันของตัวเองครับให้ทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีที่สุดครับ
ค่ะแล้วแฟนๆอยากรู้มากว่าเรื่องที่เราจะถ่ายทำเป็นเรื่องแรกเราพอจะรู้ยังคะพี่ว่าเป็นเรื่องไหน
สองเรื่องแรกที่เราทำการเปิดกล้องก่อนนะครับก็คือวิวาปัตภีครับกับ เสน่หาวายโย
เสน่หาวายโย
ครับ
เป็นคู่ของพี่ดินกับพี่โรมก่อน
ครับผม
ค่ะก็คือน่าจะน่าจะเดือนนี้ไหมคะ
ก็จะ
เดือนนี้
เดือนนี้ค่ะ
ขอถามผู้ที่กำลังจะเริ่มเริ่มก่อนเลย เจ๊เจ๊เจ๊
คู่คู่หนูสองคู่นี้ค่ะ
เป็นลมเลยค่ะ
เป็นไงเราเตรียมความพร้อมเป็นไงบ้างคะสำหรับหมวดกับเจ้าหญิง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออาทิตย์หน้าจะมีเวิร์กช็อปอะไรกันแบบว่าลงลึกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว รอเลยว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เจ้าหญิง
ก็เหมือนที่พี่ฟิล์มบอกเลยก็อาทิตย์หน้าจะอยู่เรื่องบทเรื่องเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆแบบเข้า character ค่ะ
แล้วแล้วแล้วของเราก็คือจะเป็นเกี่ยวกับบูบูด้วยเนาะทำเป็นขับช่องเจ็ดเลยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
หนูซ้อมหนูซ้อมยิงปืนทุกวันเลย
โอ้ แล้วถ้าเราได้ไหมอะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่
ใช่
อยากเห็นไหมอะ
เรียนเหรอลูก
น้ำจิ้มเนาะๆอะไรใหม่ๆเนาะค่ะคู่คู่พี่ดินบ้างค่ะพี่ดินเป็นไงคะสำหรับเจ้าของไร่
อะไรใหม่
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มาแสดงร่วมกันด้วย ก็เลยแบบมีได้อ่านนิยายมาก่อน กันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ลองดูว่าพี่โรสเออพี่ดินกับน้องโรสกับพี่โรสกับน้องดินแล้ว เออเวลาที่เราเห็นจากในนิยายเราจินตนาการแบบไหน แล้วก็พอมาสู่ซีรีส์เนี่ยจะเป็น character แบบไหนค่ะ
ค่ะน้องมิ้นเป็นไงคะหายตื่นเต้นยังคะ
หายตื่นเต้นแล้วค่ะ ได้แอบไปเรียน acting มานิดหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าเวิร์กช็อปค่ะ จะได้ลง character ค่ะ
คู่เราจะมีมุ้งมิ้งไหม
มุ้งมิ้งทุกวันอยู่แล้ว
โอ้
โอ้ย
เหงื่อแตกเลยอ่ะเหงื่อแตกเลยอ่ะนี่เหงื่อแตกเลยเลยอ่ะเดี๋ยวขอขอไปที่คู่ที่กำลังจะถ่ายใช่ไหมพี่ปิ๊กพี่เชนก็คือพอสองเรื่องนี้ปุ๊บก็จะเป็นสองเรื่องฝั่งคู่
เป็นของ
อ่ะขอขอคู่พี่พี่ฟ้ากับพี่พี่ชาลอตนี่ค่ะ
ค่ะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับบอสเล็กกับเลขา
ได้รวยแล้วลูก
ก็ เตรียมตัวยังไงอะคะถ้าถ้าในช่วงที่ใกล้จะได้ถ่ายก็น่าจะมีการเวิร์กช็อปกันค่ะ แล้วก็น่าจะมีการเข้าบทกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าแบบตารางค่อนข้างโหดมากๆอาจจะต้องมีการแบบ เอ่อ พักผ่อนกันให้เพียงพอเพื่อเตรียมที่จะรับมือกับตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามาเพราะว่าเรื่องนี้ก็มีแฟนคลับที่เริ่มถึงแฟนนิยายค่อนข้างที่จะเยอะด้วยเลย
ของหนูเริ่มอ่านนิยายก่อนค่ะว่า character จะเป็นยังไง แล้วก็เออเขาเรียกว่าเหมือนวาดภาพของชลดาไว้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนที่จะได้เข้ากับบอสเล็กหรือว่าอาโปค่ะ ส่วนใกล้ๆวันน่าจะมีเวิร์กช็อปกันอีกที
หนูหนูวาดภาพเป็นแบบไหนอะคะสำหรับเลขาสไตล์ชาลอตนะคะ
เรื่องนี้รู้สึกว่ามันต้องใช้เสน่ห์ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันคือจุดมัดใจของบอสเล็กค่ะ ก็เลยเดี๋ยวขอไปทำเสน่ห์หน้ากระจกคนเดียวก่อนว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแล้วสวยค่ะ ส่วนมุมกล้องใดๆก็พี่พ่วงกับต้องช่วย
เรื่องนี้พี่ฟ้ารวยแล้วใช่ไหมคะเพราะปกติพี่ฟ้าจะเล่นแต่บทที่แบบว่านิดนึงเรื่องนี้ก็คือรวยขนาดไหนเอ่ย
ก็ก็พอได้ค่ะ ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็มีแบบรถซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์ให้แฟนคลับได้ฟินฟินๆกันบ้างเพราะเราก็สู้ชีวิตมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบ dark ดราม่าซะส่วนมากอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นผลงานที่หลายๆคนอาจจะอยากเห็นเราใน look บอสบ้างแต่จริง ๆ มันก็มีความเหลื่อมๆปกติเวลาเราออกงานก็จะเป็น feel feel แบบนี้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ยากกับการที่จะต้องปรับ look อะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะตัวจริงเราก็รวย
สังเกตจากนาฬิกาวันนี้พี่ฟ้าสังเกตจากนาฬิกาวันนี้ปะคะนาฬิกาวันนี้ที่เห็นในเทรนด์ X อะใช่ไหมนาฬิกา
อ่าใช่ใช่ค่ะอันนี้ลูกชายคนใหม่ค่ะ
ไม่ใช่คนใหม่
ใช่ใช่
ขอขอไปที่คู่คู่คู่หยุมหัวนิดนึงค่ะ เราเป็นยังไงบ้างคะรักกันกี่โมงยังไงสำหรับโซล่า
เอ่อก็ สำหรับโซลาคานีน้ำหนึ่งก็รับบทเป็นไฟอ่ะ
ค่ะในรับบทเป็นกะเพราค่ะ แต่ว่าตอนตีกันไม่ค่อยห่วงค่ะไปห่วงตอนรักกันว่าแบบว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าปกติพอเราเป็นเพื่อนกันเราจะแบบว่า
ตีกัน
มีการหยอกหยอก
อืม
อยู่แล้ว แต่ว่าพอ part มุ้งมิ้งจากที่อ่านในนิยายอะไม่ค่อยใกล้ตัวเราเลยค่ะก็เลย
อาจจะต้องอาศัยการเวิร์กช็อปเข้าช่วย
อืมค่ะต้องจูนกันเยอะไหมคะเพราะจริงๆเราเราก็ไม่ได้ตีกันนะเนาะแต่พอเราไปเล่นเราก็ต้องตีกันอะไรเงี้ยมันต้องแบบว่า
ไม่ต้องจูนกันเยอะค่ะ คือจากในนิยายก็จะเป็นการตีกันแบบพอให้น่ารักพอให้แบบหยิกกันนิดหน่อย
กันแล้วก็จูบกันรักกัน
เออจูบด้วยเหรอไม่หยิกนะคะ
เหรอเลยอะไรเหรอ อ่ะพี่พี่พี่ฟิวขาพอพอพูดมาแบบนี้แล้วในฐานะเราเป็นผู้กำกับอะค่ะเราหนักใจไหมคะที่เราจะต้องแบบว่าเสิร์ฟให้แฟนๆอะเขาแบบว่าได้เห็น moment ของแต่ละคู่ด้วย
เสิร์ฟจิ้นอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่ได้หนักใจ เพราะว่าเตรียมมาแล้ว
อ๋อยังไงอะคะพี่ย้ำแย้มหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไม่สดใหม่ครับ เอาเป็นว่าแต่ว่าน่าจะว้าวกันพอดู
คือเราต้องทำกันทำการบ้านสำหรับ character ต่างๆใช่ไหม
ทำการบ้านสำหรับเพจต่างๆแล้วก็ทำการบ้านสำหรับที่อยากจะเห็นครับ เติมแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
อ่าส่วนแน่นอน
ใช่ครับ
แต่ว่าต่างต่างสไตล์อย่างนี้ป่ะคะ
ตามสไตล์ครับเพราะว่า character แต่ละคนก็ตาม character เลยครับ
ขอฝากนะคะพี่ปิ๊กพี่เชน
ก็ขอฝากซีรีส์นะคะ Four Elements นะคะ ก็คือทั้งวิวาห์ปฐพีนะคะนาทีร้อยเร่เสน่หาวายโย แล้วก็โซ่ราตรีนะคะ ไว้ไว้แบบว่า กับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยคงเต็มที่เต็มกำลังความสามารถแล้วก็สุดความสามารถของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกคนก็พยายามเตรียมงาน support ให้เต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดนะคะ ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยที่สุดกับเป็นในกับโปรเจกต์อันนี้ค่ะ เชนค่ะ
ก็ฝากติดตามนะครับว่าเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของ Four Elements กันแน่นอนครับ ไม่ว่าเรื่องมันมาตั้งแต่งานแถลงข่าวนะครับจนวันนี้วันบวงสรวงนะฮะการันตีอยู่แล้วว่าในโปรเจกต์ของเราจะยิ่งใหญ่กันขนาดไหนนะครับ ก็ฝากให้ติดตามด้วยนะครับกับบ้านปฏิบัตินี้ทั้งสี่เรื่องนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องช่องเจ็ดข้างหลังด้วยนะคะ
ตรงค่ะตรง
คนขอกล้องล่างนะคะมือถือนะคะภาพนี้ค่ะงานกลุ่มนะคะขออนุญาตค่ะหนึ่งสองทีนะคะขอบคุณค่ะ
งานกลุ่ม
นี่งานคนเดียวนะคะขออนุญาตนะคะงานคนเดียวค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะภาพนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
งานกลุ่มงานเดี่ยวด้วย
คนเดียวเดียวเดียว
เอากลางเอาไปเห็นลูก
เห็นเห็นกันบ้าง
พี่ฟ้าย่อให้แล้วพี่ฟ้าย่อให้แล้ว
ถอดได้ถอด
ขอบคุณครับ